เทลงไปหนึ่ง เอ้าเอานี่ออก เอาพับพีออกค่ะ
เอาทัพพีมาให้หนู
แล้วก็กวนใหม่อีกอันนึง นั้นต้องรอให้มันเย็นมันถึงจะเกาะตัวกัน โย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 
นี่
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
กล่องกล่องอยู่ในห้องเสื้อผ้าซุปเปอร์แมนนี่
กองเล็กๆป่ะ
เอาทำไมมันดำอย่างเงี้ย
มันจะไหม้อะสิ
อ๋อของเก่าของเก่าของเก่า
ไม่ไม่มันมีน้ำตาลมัน ลืมดู อ้าว ยังไม่สำเร็จไม่ไม่ได้หรอก มันต้องใช้มือคน เอาออก เอาออกค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
เอาดึงออก งาน มันต้องรอให้มันเย็นกว่านี้แล้วค่อยเทไง เราเทแบบใจร้อนเกิน
ต้องรอให้มันเย็นเหมือนอันด้านล่างเลย
อันนั้นน่ะมันใส่น่าจะใส่แป้งเยอะ พอเทปุ๊บแข็งปั๊บเลย
ใส่ไหนไหมล่ะ
นี่อันนี้ก็เริ่มเป็นตัวแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
ใส่ไหนนึง
พอแล้วค่ะ มันกวนจนเสร็จแล้วค่ะ
หยุดทำเสร็จแล้ว